おはようございます。はじめまして ดีรดา ธรรมปะละです。สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงดีรดา ธรรมปะละ เป็นยุวทูตความดีจากจังหวัดจันทบุรี โรงเรียนสฤษดิเดชจันทบุรีค่ะ หนูเป็นยุวทูตความดีจากจังหวัดจันทบุรี ที่ได้รับคัดเลือกจากมูลนิธิยุวทูตความดีกระทรวงการต่างประเทศ เพื่อไปสานสัมพันธไมตรีกับเมืองฟุกุโอกะประเทศญี่ปุ่น เป็นเวลา 12 วัน ณ วันที่ 15 ถึง 28 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 ค่ะ จากที่หนูได้ไปเยือนประเทศญี่ปุ่นพบว่าประเทศญี่ปุ่นมีประเพณีที่สนุกสนาน วัฒนธรรมที่ครื้นเครง และวิถีชีวิตที่มีคุณภาพค่ะ สิ่งที่หนูจดจำวัฒนธรรมของประเทศญี่ปุ่นคือ ประเทศญี่ปุ่นมีวัฒนธรรมที่ละเอียดอ่อนค่ะ เช่น การทักทายด้วยการโค้งคำนับ การพูดอิตารากิมัสก่อนรับประทานอาหารค่ะ และวิถีชีวิตของคนญี่ปุ่นจะเป็นคนเดินเร็วแต่ใจเย็นค่ะ โดยระหว่างทางที่หนูเดินบนฟุตบาทของประเทศญี่ปุ่น หนูไม่พบขยะเลย เพราะคนญี่ปุ่นจะนำขยะของตนไปทิ้งที่บ้าน และจะแยกขยะก่อนทิ้งอีกด้วยค่ะ โดยหนูได้มีโอกาสไปขึ้นรถไฟชินคันเซ็น รถไฟความเร็วสูง 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ โดยขณะที่พวกเราอยู่บนรถไฟ พวกเราต้องงดใช้โทรศัพท์ค่ะ สิ่งที่หนูได้เรียนรู้จากประเทศญี่ปุ่น หนูขอแบ่งเป็น2ส่วนดังนี้ค่ะ ส่วนที่ 1 หนูได้แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกับเพื่อนชาวญี่ปุ่น และประเพณีอีกด้วยค่ะ โดยหนูได้เรียนรู้วิถีชีวิตของคนญี่ปุ่น และนักเรียนญี่ปุ่นค่ะ หนูได้ร่วมรับประทานอาหารกับคนญี่ปุ่น ร่วมเข้าแถวต่อคิวรับประทานอาหาร และยังได้ร่วมกันทำความสะอาดห้องอีกด้วยค่ะ โดยหนูได้สวมชุดยูกาตะชงชา และ ทำอิเคบาน่า นั่นก็คือการจัดดอกไม้นั่นเองค่ะ และที่หนูชอบที่สุดเลยก็คือการเขียนอักษรญี่ปุ่น ด้วยพู่กันญี่ปุ่น หรือโชโดะนั่นเองค่ะ และสิ่งที่หนูภูมิใจที่สุดคือ หนูได้เผยแพร่ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 ให้แก่เยาวชนชาวญี่ปุ่นค่ะ 2. หนูได้มีโอกาสไปร่วมแสดงความสามารถที่งานไทยเฟสติวัลที่เมืองซากะค่ะ รวมถึงได้พบบุคคลสำคัญมากมายค่ะ เช่น ผู้ว่าราชการเมืองซากะ และนายกเทศมนตรีเมืองโคเกะค่ะ รวมถึงหนูได้ไป 4 จังหวัดในภูมิภาคคิวชูค่ะ คือจังหวัดนางาซากิ คุมาโมโตะ ซากะ และฟุกุโอกะค่ะ โดยการไปเปิดโลกทัศน์ที่ประเทศญี่ปุ่นในครั้งนี้ หนูได้เรียนรู้ความตรงต่อเวลา ความเสียสละ และความอบอ้อมอารีค่ะ ที่ประเทศญี่ปุ่นส่งเสริมความกล้าแสดงออก ความคิดที่เป็นประโยชน์ และส่งเสริมความเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดีค่ะ หนูขอขอบคุณโรงเรียนสฤษดิเดชและบุคลากรที่เกี่ยวข้องในครั้งนี้ ที่ให้หนูไปเปิดประสบการณ์ที่ประเทศญี่ปุ่นณเมืองฟุกุโอกะค่ะ รวมถึงขอขอบคุณท่านโสรัตน์สุขถาวร กงสุลใหญ่ณฟุกุโอกะ ขอขอบคุณพี่ๆที่สถานกงสุลใหญ่ณฟุกุโอกะ ที่มีส่วนร่วมในการไปเผยแพร่ประสบการณ์ที่ประเทศญี่ปุ่นในครั้งนี้ค่ะ และสิ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือมูลนิธิทูตความดีกระทรวงการต่างประเทศ และท่านผอ.จันทิพา ภู่ตระกูล ที่ได้เปิดโอกาสให้เด็กน้อยต่างจังหวัดได้มาร่วมเปิดประสบการณ์ที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ โดยหนูแนะนำโรงเรียนสฤษดิเดชจะนำความดีนี้ไปเผยแพร่ให้กับน้องๆ และพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นต่อไปค่ะ และหนูจะนำประสบการณ์ในครั้งนี้ไปเผยแพร่เพื่อเป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติในอนาคตค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงดีรดา ธัมมะปาละ เป็นยุวทูตความดีจากจังหวัดจันทบุรี โรงเรียนสฤษดิเดชจันทบุรีค่ะ โดยหนูได้รับคัดเลือกจากโครงการรักโลกรักแผ่นดิน จากมูลนิธิทูตความดีกระทรวงการต่างประเทศ ให้หนูได้ไปสานสัมพันธไมตรีกับประเทศญี่ปุ่น เป็นเวลา 12 วัน มูลนิธิทูตความดีกระทรวงการต่างประเทศ และท่านผอ.จันทิพา ภู่ตระกูล ที่เปิดโอกาสให้เด็กต่างจังหวัดอย่างหนูได้ไปสานสัมพันธ์กับประเทศญี่ปุ่นค่ะ ขอบคุณค่ะ อาริกาโตโกไซมัส ขอเสียงปรบมือให้กับเด็กหญิงวีรดา ธรรมปาละด้วยค่ะ
ถูกต้องตามการชัดถ้อยพอดี ยุวทูตยุวทูตความดีบทบาทหน้าที่ประกอบดีงามทั้งการคิดการพูดกระทำทั้งการคิดการพูดกระทำล้วนแต่ดีงามยุวทูตความดี คิดพูดและด้วยเมตตายุวทูตต้องกล้าทำด้วยปราณี กระทำแต่สิ่งดีงามกระทำแต่สิ่งดีงามเจริญรอยตามองค์ราชา